มาพี่ชายช่วย ไปแล้วจ้า โอ้ยแพ้กันไปเลย ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยตีกันไปเลย ตีกันไปเลยพี่ชาย ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ ผมว่ามันน่าจะแค้นผมอะกับแค้นผมเหมือนกันอะไม่ล่ะคือมันต้องผลัดกันแค้นอะอย่างเงี้ย จริงๆว่าทันรถจัดตอนเนี้ย มาดิออกสตาร์ทเหมือนเท่ากันอะ ว่าผมตายแน่เลยอันนี้ อ่ะไอ้เหี้ยมันกัดแทงเลยเหรอ ไอ้เหี้ยบ้า มันกัดไม่ทำอะไรมานะ
กล่องหมดโอ้
ไอ้เหี้ย เวน เดี๋ยวผมไปซ่อมไฟเลยไอ้เหี้ย มาแทงมันอย่างเดียวเลย <laughs> เอาดิ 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 เพื่อนมันแน่เลยมอเตอร์ไซค์คันนึง มาดิ มาดิ บอกเลยว่าผมไม่ใช้เพจอะ ตายผมก็ให้หมอแล้วกัน ชักบัตรเถอะ ผมจะจ้วงมันได้ ผมย้ายแล้วผมจะไม่ใช้เพจไหม ไม่คุ้มตักตี แต่ว่า มันดีเมื่อไหร่ผมแทง ถ้าผมไปถึงก่อนผมก็จะ ใช้ ก็เอาถ้าเราไปถึงผมไปถึงหลังมันผมก็จะแทงมัน เฮ้ย หายไปเร็วจัด เอ้า ใครเอาไปวะ โอ้โหบีหน้าใหม่มา ที่ผมหมดข้อหมอนะ ไม่ไหวละ ไหนมันอยู่ไหน มาพี่ชายช่วย ไปแล้วจ้า โอ้ยแพ้กันไปเลย ที่เขาแทงเราจะซ่อมเป็นไง ขอบคุณครับพี่ชาย คนที่แก้แค้นให้ผมรู้สึกสะใจมากพี่ชายแต่ว่าพี่ชายก็เป็นแบบศัตรูผมเหมือนกัน พี่ชายเป็นศัตรูผมเหมือนกันนะเนี่ย พี่ชายก็แทงผมไม่หยุดเลยนั่นแหละ ช่วยแย่งใช่เราจะช่วยแล้ว เมื่อกี้คือมันไม่ตายแล้วผมช่วยแทงมาแล้วแต่มันตายพอดีไงโอเคผมขอแล้วกันใช่ไหมล่ะ คือผมกะเน้นแบบเน้นอยู่แล้วผมไม่ได้เล่นเหลือแล้วไงใช่ไหมล่ะผมเน้นแก้แค้นอ่ะ เยี่ยมาโคตรไว เออ ดูซะ เป็นไงเอาคืน เดี๋ยวเราคืนไปดิ เชี่ย แต่มันก่อนละ มันก่อนผมไม่มีปากแล้วกันแหละ นี่พอผมมีปากมันก็โดนคืนไปดิ เรียกว่ารอจกแล้วเราค่อยจกไง ค่อยลงคือ ประสบการณ์เรื่องประสบการณ์คือทำผมมาเยอะยูเวน แม่ผักกันแค้นไหมล่ะ มา ได้หมดอ่ะผักกันแค้นอ่ะ แค้นมานานแล้วพวกเนี้ย ที่ผมจกเสร็จก็ยังแทง ใช่ผมโดนกระทำมานานแล้ว นี่แหละแต่การผมเป็นผู้กระทำบ้าง นี่มันร้อง อย่ามาร้องผมร้องมาก่อน เฮ้ยรถอะไรเนี่ย โอเคไปละ ผมว่ามันน่าจะแค้นผมอะกับแค้นผมเหมือนกันอะไม่ล่ะคือมันต้องผัดกันแค้นอะอย่างเงี้ย แต่มันดีอะ story ไม่ได้ <laughs> งั้นผมก็ โดนเหมือนกันตัวแบบหมายเรียกตัว เจอกันแลนด์หน่อยครับ เห็นมอไซค์มาหรือเปล่า เฮ้ยเชี่ยพี่ด็อก โอ้โห ไอ้เหี้ยโง่ เวน เออผมก็กดพลาดดีกว่า เชี่ยมาสองคนเลยว่ะเชี่ยคราวนี้ ใครไม่รู้แหละ
เลือดเหลืออะไรพี่
มันเรียกพวกเหรอ เฮ้ย เอาดี เอาดี จะขโมยนะ กาแบบไอ้นี่ไงกาจะแบบตัดหน้าให้แบบ แค้นใจเล่นอ่ะ ตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลยตีกันไปเลย ตีกันไปเลยพี่ชาย ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ ตีกันไปเลยพี่ชายตีกันไปเลย มันสู้กันอยู่สู้กันอยู่แล้วก็ให้มันสู้ไป เรา มันแข่งกันเองไงมันแข่งกันเอง เราขโมยก่อน แย่งก่อน สักพักมันรวมหัวกันนะครับสักพักมันรวมหัวกันนะครับเอาผมคนเดียว
<laughs> That's my K boy. Okay, yeah. K is on the top, man. K S K S K S K, yeah. Just so we get the read, they call me the better. ธุรกิจที่เข้ามา they call me the chase. พวกมึงก็ได้แต่พูดหุบปาก motherfucker และพวกกู